นะครับกระดานที่1คู่ที่1นะครับคู่แข่งตัดหน้าอีกแล้ว มานี่ วันนี้ขออนุญาตใช้ ไมค์แบบในเครื่องนะครับไม่ใช้ไมค์ตัดเสียงเนาะเพราะว่า แอดมินยังไม่หายไอนะครับ มีอาการไออย่างต่อเนื่องแต่ว่าไข้หวัดหายแล้วแหละ นะครับ ก็เลย เวลาใช้ไมค์ตัดเสียงเวลาที่มันไอมันดังนะครับ ก็เลยขออนุญาต ใช้ไมค์เครื่องวันนี้ แต่ข้อเสียของไมค์เครื่องก็คือ เวลาหมาเห่าได้ยินชัดเจน <laughs> ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ อาศัยว่าวันนี้กลบเสียงไอนิดนึงเพราะว่าอาการไอยังมีต่อเนื่องครับ ขึ้นนี่ ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ครับ มานี่ ปิด มานี่ ไปนี่ ขึ้นนี่ ลงไปเข้าฮอต เข้ากิน ต่อนี่ เข้าฮอตครับ มาแล้ว จับนี่ นั่นแหละครับ เข้าทางเราเลย เข้าทางเราเลย ถอย โอเค เรียบร้อยครับ ขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นนี่ ไปนี่ ขึ้นนี่ มานี่ ไปนี่ มานี่ ไปนี่ ไม่ต่อ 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 ไปนี่ ต่อออกมา อันนี้เขาเรียกสี่พญานะ ขึ้นไป ขึ้นนี่ ต่อเข้าไป กินเข้ามา ลงไป เข้ามานี่กิน2ดีไหมเนี่ย เนาะต่อ2สิ เขาจะได้กินออกมาพอดีแล้วเราก็ไปเข้าฮอตเลย ใช่คู่แข่งพลาดนะครับแต้มนี้ ถือว่าพลาดอย่างจังเลย ไป <laughs> ส่งสติกเกอร์มาแล้ว แล้วก็กดยอมแพ้ มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับท่านแพ้ไปแล้ว มาครับคู่ที่2ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นไป เอาแล้วเว้ย หมากอะไรวะเนี่ย ดูอย่างนี้ใจเย็นอีกนิดหนึ่งเดิน8ไป12ก่อน แล้วค่อยเดิน10ไป14ใจร้อนไปนิดนึงนะครับ เขาเลยเข้ามาประชิดตัวเลย แอดมินใจร้อนนิดหนึ่งเมื่อกี้นี่ จริงๆตามสเต็ปต้องเดิน8ไป12ก่อน เพื่อรอจังหวะให้คู่แข่งจะขึ้นอีปุ้ม หรือสามเหลี่ยมนะครับ แต่คู่แข่งก็เดินหลอกๆนะฉลาดมากท่านนี้ ไม่เป็นรูปอะไรทั้งสิ้น <laughs> จนตอนนี้ยังงงอยู่เป็นรูปอะไรเนี่ย ทิ้งร่มไหม จับกินฟรีเฉยนี่มั้ย ดูรอสักครู่นะครับ ขึ้นไป เข้าไปครับ ขึ้นไปครับ กิน ไปครับผม ทิ้งร่มดีกว่าไหม3ไป8 5ไป9เนาะทิ้งร่มสวยๆไป โบเชะ หนีไป เข้ากิน โอ้ยเดี๋ยว จอมันสัมผัสเร็วมาก เข้าไหนก็แพ้ครับแต้มนี้ ขึงเลยฆ่าฮอต ฆ่าก่อน เราเดินก่อนบ้าง ตัดเลย อยากตัดหน้าตัดเลยครับ มานี่ขึ้นไป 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 มานี่ ขึ้นไป เข้าไปครับ เข้าไปตรงนี้ ขึ้นไป มานี่ เตรียมแย่3 <coughs> ขึ้นไปตรงนี้ เข้าไป 15 19 เราจะได้เดิน 18 15นั่นเลยครับ เราเดิน 18 15 เลย เพราะถ้าเขาไม่เดิน 15 19 เขาก็จะโดนตัด 20 16 นะครับ เอาละครับ คู่แข่งยอมแพ้ อู้เจอเซียนใหญ่ด้วยครับ เจอเซียนใหญ่ มาแล้ว เซียนใหญ่ เซียนใหญ่ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นผม <laughs> เพราะว่าผมใช้อีก user หนึ่งเล่นนะครับ มาลุ้นกันเรา ขึ้นนี่ คนชอบเดินรูปแบบนี้เยอะเนาะ คนชอบเดินรูปแบบนี้เยอะมาก ไปนี่ เจอเซียนใหญ่ เซียนใหญ่ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ ต่อไป ผมเดินสี่พญานะครับ เซียนใหญ่เดินมาตรฐาน <coughs> โหหมากแกแน่นอนมากเลย ขึ้นมา ต้องเข้ามุมแล้วแหละ ไม่งั้นเขาบีบแน่ โอ้ยซีเรียสเลยทีนี้ <laughs> เจอเซียนใหญ่ ซีเรียสเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอคู่แข่งคิดก่อนแป๊บนึง เอาแล้ว ทีเด็ดเซียนใหญ่งานนี้ หนีเข้าฮอตเฉยเลย โอ้โห เจ้าจอร์ด ขึ้นนี่ ตายแล้วงานนี้ ยากแล้วครับเรา ยากแล้วยากแล้ว ไปนี่ เขาบดเราแน่เลย สมกับเป็นเซียนใหญ่ บทเราแน่ๆ เราได้เปรียบหมากแต่เราเสียเปรียบ เรื่องของ การคุมพื้นที่ เราจะต้องต่อ เพื่อไปเข้าฮอตให้ได้ เอาแล้ววะเราก็แก้ได้เหมือนกันละงานนี้ มานี่ ไปครับ บทกับเซียนใหญ่ <coughs> ไม่ได้ มานี่มานี่ ให้กินเหรอ โอ้ฆ่าฮอตทางนู้นเลยนี่หว่าเนี่ย ไปเข้าฮอต ดีเหมือนกันได้เข้าฮอต2ตัวเลยทีนี้ มานี่ เข้ากิน ที่แน่ๆได้กินละหนึ่งตัว เอาให้เลือกกินเหรอ เราก็กินตัวนี้แหละเนาะ <laughs> โอเค ไป ไป มานี่ ไป เป็นส่ง5แต้ม ต้องระวังหน่อย ไปนี่ ขึ้นนี่ ไป มานี่ ไป ต่อไป ขึ้นมานี่เหรอ หมากอะไรเนาะทำไมขึ้นแบบนี้ ไปนี่ครับ ต่อไว้ ไปนี่ ขึ้นไปนู่น เข้าไปนี่ มานี่ เข้านี่ก่อน เตรียมต่อ2แทรกมา ต้องต่ออยู่แล้วแหละ ไม่ต่อเป็นไปไม่ได้
Hmm.
นะครับเขาเดินมาทางนี้เราลงเข้าฮอต ไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอต เข้ามาทางนี้เดินนี่เลยเลือกกินเลย กินมาทางนี้ก็ไปนี่ เข้ามานี่ ไปเข้าฮอตตัวที่สอง หนีเขาจะฆ่าฮอต ขึ้นนี่เขาจะฆ่าอีกแล้ว ไปเลยฆ่าเลย ไม่ฆ่านะครับ เดินเฉือนเฉือนมาทางนี้ เปิดกินฟรี หนี จับกินหนึ่งตัว โอเคครับผม ขอบคุณครับ